สโมสรอย่างโอลิมปิกลียงคือทีมที่เน้นพัฒนาเยาวชนมาหลายทศวรรษแต่ค่าเฉลี่ยที่จะประสบความสำเร็จนั้นก็ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ถึงแม้ในช่วง 1-5 ปีหลังอาจจะมี drop ลงไปบ้างในแง่ของการต่อยอดอาชีพกับนาบิลเฟคีหรือฮุสเซมอาอูอาที่ดีกว่าจนน่าตกใจคือการซื้อนักเตะจากชาติอื่นมาปั้นต่อจนกลายเป็นแข้งชั้นนำอย่างลูคัสปาเกต้าและบรูโน่กิมาไรส์ที่ทำกำไรให้กับสโมสรตลอด 2 ฤดูกาลหลังสุด แต่ถึงอย่างนั้นนะครับลียงก็ยังไม่ shutdown ระบบเยาวชนของตัวเองง่ายๆ เมื่อปรากฏแข้งอนาคตไกลที่ก้าวขึ้นมาแย่งตำแหน่งตัวจริงตั้งแต่อายุได้เพียงแค่ 18 ปี จนยึดแบ็คขวาใน 11 ผู้เล่นหลักของลียงมาจนถึงทุกวันนี้ ชื่อของเขาคือมาโล กุสโตว่าที่แข้งใหม่ของเชลซีที่เตรียมตบเท้ามาเป็นขุนพลใหม่ของสิงห์บลูหลังจบฤดูกาลนี้เชื่อว่าคงยังไม่ค่อยมีใครรู้จักว่าเขาเป็นใครมาจากไหนและฝีเท้าเป็นอย่างไร ฉะนั้นวันนี้ทีมงานฟุตบอลแม็กซ์จะนำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ ถ้าใครรักใครชอบคลิปของพวกเราทีมงานฟุตบอลแม็กซ์ ขอฝากให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดดาวให้กับเราฟุตบอลแม็กซ์ด้วยนะครับ ที่ที่ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้น มาโล กุสโตเกิดเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมปี 2003 ที่ดีซินชาปิเยอร์ เมืองลียงประเทศฝรั่งเศส ในครอบครัวที่มีเชื้อสายโปรตุเกสและมาร์ตินิกส์ โดยมีคุณพ่อเป็นอดีตนักรักบี้ ซึ่งช่วงแรกเขาก็พยายามจะทำให้ลูกชายเดินตามรอยเท้าเขา แต่ทว่ามาโลมีความรักในฟุตบอลมากกว่า กุสโตเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่ยังเล็กกับสโมสรท้องถิ่นอย่าง RFVF จากนั้นก็ย้ายไปสู่บูกวนชาลียูก่อนจะเข้าสู่อะคาเดมี่ของโอลิมปิกลียงในชุดอายุไม่เกิน 14 ปี ในขณะที่เขายังเล่นเป็นมิดฟิลด์อยู่ในเวลานั้น ซึ่งเล่นไปจนกระทั่งถึง U17 ที่ OL มาโลอยู่ในชุดเดียวกับแข้งดาวรุ่งน่าจับตามองของทีมอีกหลายคน เช่นฟอรองดาซินวา ยายาสุมาเร่ และรายานเชกี้ โดยเด็กกลุ่มนี้ก็พัฒนาขึ้นมาพร้อมๆกัน แต่อาจจะต่างช่วงต่างเวลาในการก้าวสู่ชุดใหญ่ แต่ปัจจุบันทุกคนก็ขึ้นมากันหมดแล้ว โดยมาโลได้สัญญาฉบับแรกกับสโมสรในเดือนธันวาคมปี 2021 ยึดตัวหลักในวัยทีนเอจมาโล กุสโตในวัย 18 ปีก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่นับตั้งแต่ช่วงต้นปี 2021 ก่อนจะได้เปิดตัวในเกมที่ทีมบุกชนะแซงเอเตียนเมื่อวันที่ 24 มกราคมปีเดียวกัน โดยลงไปเล่นแทนบรูโน่ กิมาไรส์ช่วงท้ายเกม จากนั้นในช่วงปลายปีเขาถึงจะได้รับสัญญาอาชีพ และปรากฏตัวมีชื่อเป็นสำรองเป็นครั้งคราว ก่อนที่จะแย่งตำแหน่งตัวจริงจากเลโอดูบัวสแบ็คขวารุ่นพี่อย่างถาวรในช่วงนับตั้งแต่เดือนเมษายนปี 2022 ที่ผ่านมาเนื่องด้วยดูบัวนั้นเจ็บอ่อนๆแอดๆอยู่ตลอด แถมกุสโตก็ยังรักษาฟอร์มได้ดีเยี่ยม จบซีซั่นแรกอย่างเต็มตัวด้วยการลงเล่นไปถึง 37 เกมทุกรายการ แน่นอนว่าดูบัวสอยู่ไม่ได้ต้องย้ายไปเล่นในตุรกีกับกาลาตาซาราย ส่งผลให้มาโล กุสโตเริ่มต้นฤดูกาล 2022-2023 ในฐานะแข้งตัวหลัก แถมยังทำสถิติกลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดอันดับ 2 ของลียงที่ได้ออกสตาร์ทในเกมเปิดฤดูกาลรองจากซามูเอล อุมติตี้อีกด้วย เวลานี้ก็เป็นแบ็คขวาที่ไร้ซึ่งคู่แข่งใดๆที่ลียงทำให้นับแบ็คขวาดาวรุ่งอีกคนอย่างซาแอล คุมเบดี้วัย 17 ปี สไตล์การเล่น อย่างที่บอกว่ามาโล กุสโตเริ่มเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์มาก่อน แต่ไม่ใช่แค่ตำแหน่งเดียวนะครับ เขายังหมุนได้หมดตั้งแต่กลางรับยันกลางรุกนั่นแสดงให้เห็นถึงความสารพัดประโยชน์ก่อนจะมาเปลี่ยนเป็นแบ็คขวาในช่วงท้ายๆที่อยู่ในทีมเยาวชนและทีมสำรองจนยิงยาวมาจนถึงปัจจุบัน แต่จริงๆก็สามารถเล่นเป็นวิงแบ็กรวมถึงตัวริมเส้นได้เช่นกันนะครับ ในส่วนของสไตล์การเล่นนั้นจุดเด่นเน้นไปที่การโจมตีอย่างทรงพลังมีความเร็วเชี่ยวชาญด้านเทคนิคและความแม่นยำในการจ่ายบอลทั้งระยะใกล้และระยะกลางรวมถึงยังครอสจากริมเส้นได้ดีอีกด้วย ถึงขั้นที่สื่อฝรั่งเศสเปรียบเทียบการครอสของเขานั้นโค้งและแม่นยำคล้ายกับ Trent Alexander-Arnold เลยทีเดียว จุดอ่อนที่ต้องพัฒนาอย่างแรงคือเรื่องเกมรับนะครับถึงแม้เขาจะเอ่ยปากว่าชอบที่จะเข้าปะทะและตื่นตัวอยู่เสมอ แต่นั่นก็ยังไม่ได้ประสิทธิภาพเท่าที่ควร ซึ่งมาโลก็รู้ดีว่าเขาควรจะต้องปรับอะไรบ้างผมต้องปรับปรุงเรื่องการวางตำแหน่งและการดวลตัวต่อตัวครับ และที่สำคัญก็คือ timing ที่เหมาะเจาะในการเล่นเกมรับ มาโลอาจจะขยันและมีวินัยในการลงไปช่วยเกมรับอย่างรวดเร็ว แต่เขามักจะโฉงฉางและไม่ปิดโอกาสที่จะเข้าสกัดตั้งแต่ที่คู่ต่อสู้นั้นเริ่มเล่นนำมาซึ่งการเสียฟาวล์หรือเสียจังหวะในการเล่นเกมรับ นั่นคือสิ่งที่เขาต้องเรียนรู้จากประสบการณ์อย่างที่สื่อหลายแห่งมักจะกล่าวติดตลกร้ายอยู่ว่าเกมรับของเขานั้นก็เหมือนเทรนต์นั่นแหละครับ แข้งผู้เป็นแบบอย่างการเปรียบเทียบเขากับเทรนต์ไม่ใช่สิ่งที่สื่อเล่นเพียงอย่างเดียว แต่ตัวของมาโล กุสโตก็คิดเช่นนั้น เพราะเขาเองก็ศึกษาวิธีการเล่นของแข้งหงแดง รวมถึงแบ็คขวาชั้นนำคนอื่นๆบนโลกเช่นเดียวกัน ตอนที่ผมยังเด็กและเล่นในเกมรุกผมคลั่งไคล้นักเตะบราซิลเสมอมา ไม่ว่าจะเป็นเนย์มาร์ โรนัลดินโญ่หรือโรบินโญ่นักเตะเหล่านี้ทำให้ผมหลงรักฟุตบอล แต่เมื่อมาถึงวันที่ผมเล่นในตำแหน่งแบ็คขวา ผมก็เริ่มศึกษาและเรียนรู้จากนักเตะที่เก่งที่สุดในตำแหน่งนี้ ผมกำลังนึกถึงไคลวอลเกอร์ Trent Alexander-Arnold อาชราฟ ฮาคิมี่ ผมหวังว่าจะได้เรียนรู้อะไรจากพวกเขามากกว่านี้ จริงๆ นอกจากจะเป็นแบ็คกลุ่มนี้นะครับก็ยังมีคนอื่นๆที่ถูกเชื่อมโยงว่าเป็นบทเรียนของมาโล กุสโตอีก เช่นรีซ เจมส์อนาคตเพื่อนร่วมทีมที่เชลซี และอารอน วาน-บิสซาก้า บทเรียนเกมรับจากแมนยูไนเต็ด อนาคตจะเป็นอย่างไร มาโล กุสโตฝากอนาคตของเขาไว้กับเชลซีเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังบินมาเปิดตัวกับสโมสรเมื่อไม่กี่วันก่อน ด้วยค่าตัว 30 ล้านยูโร หรือราวๆ 26.3 ล้านปอนด์ พร้อมสัญญาที่จะอยู่ยาวไปจนถึงปี 2030 แต่เขาก็ยังไม่ได้มาเล่นในฤดูกาลที่เหลืออยู่นี้หรอกนะครับ เพราะสิงห์บลูตัดสินใจให้เขานั้นเล่นกับลียงต่อไปจนกว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจในซีซั่นนี้ ในเวทีทีมชาติก็ต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับตัวเขาจริงๆนะครับว่าจะโดดเด่นขนาดไหน เพราะแบ็คขวาสำหรับทีมชาติฝรั่งเศสก็ไม่ใช่ว่าจะมีคู่แข่งตัวเป้งมากนัก หากไม่นับชูสคุนเด้หรือแบงชาแมงปาวาสองนักเตะที่สามารถเล่นเซนเตอร์แบ็กได้ด้วย ส่วนเรื่องที่ว่าเขาจะมีสิทธิ์เลือกโปรตุเกสได้ด้วยนั้น ก็คงมีโอกาสที่จะยากสักหน่อยนะครับ เพราะมาโลก็ผูกพันกับทัพตราไก่มาตั้งแต่ U16 จนถึง U21 ในปัจจุบัน แต่ไม่ใช่ว่ามันจะไม่เกิดขึ้นนะครับ อนาคตเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ ส่วนบทบาทของเขากับเชลซีถ้ามองกันแบบกว้างๆนะครับ เขาจะเข้ามาเป็น backup ที่กดดันรีซ เจมส์ได้ดีทีเดียว เพราะเลโอดูบัวก็เคยโดนมาแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเจมส์คิดจะเจ็บออดๆแอดๆอีก แล้วมาโล กุสโตเกิดทำหน้าที่แทนได้ดี ทีนี้แหละครับ จากที่เคยเป็นตัวสำคัญที่ขาดไม่ได้ ก็อาจจะหลุดจากตัวจริงได้เหมือนกัน จับตากันให้ดีสำหรับมาโล กุสโต หากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เพราะทุกวันคือฟุตบอล ฟุตบอลแม็กซ์